สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องยาตัวนี้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ยาตัวนี้เราได้ซื้อมาใช้เองนะคะ นี่ก็คือจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ ยาตัวนี้นะคะ เราได้การแนะนำมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่ง ซึ่งเรามีอาการปวดตามเส้นตามเอ็น พอเราทำงานหนักเนาะ เราเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเราทำงานหนัก เพื่อนเลยแนะนำให้เราซื้อยาตัวนี้ และก็คือมันช่วยได้เยอะค่ะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่ยาตัวนี้ก็ตรงนี้คือสรรพคุณที่เขาบอกนะคะ หรือที่เขาบอกว่าใช้อะไรบ้าง ในขณะที่ใช้ก็คือว่า ทิลโมลทิกะ แล้วก็เวลาที่เราเจ็บปวด อ่าเขาเรียกอะไรนะที่ อ่า เจ็บปวดที่มันมันเป็นมานานแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เจ็บปวดเนาะทุกอย่างก็ปวดแล้วก็จะมีปวดแสบ แล้วก็จะมีไข้ ก็จะมี เอ่อ เป็นหวัด แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็สำหรับวัยรุ่น วัยรุ่น ประมาณ สิบสอง แล้วก็น้ำหนัก ห้าสิบ กรัม แล้วก็เขาเรียกอะไรนะที่ ที่เร่งด่วนอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ไมเกรน แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ สิบแปด ปีขึ้นไป ยาตัวนี้ช่วยได้จริงค่ะ เราได้ลองมาแล้ว ในขณะที่เราปวดมากตามหัวไหล่ตามเส้นตามเอ็นที่คอที่ขึ้นเส้นประสาทเนี่ย เราจะใช้อยู่สองเม็ดนะคะ สองเม็ด ถ้าเต็มที่ก็สามเม็ด สามเม็ดอาจจะเยอะไปแต่เราเคยลองสามเม็ด ครั้งเดียวหาย เมื่อวานนี้เราเป็นหวัด เราติดจากเพื่อนมา เราก็กินไปสองเม็ดค่ะนี่ สองเม็ดนี่นะคะ ก็ตอนเช้าตื่นมาก็เป็นปกติหวัดก็ไม่ได้เล่นงานเราเนาะ ก็ยาตัวนี้เราจึงมาแนะนำเนาะ เราซื้อมาใช้เองค่ะ อันนี้มาจากประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็หาซื้อได้นะคะ ลองหา ลอง search ดูตามอินเทอร์เน็ตนะ เผื่อจะมีอันนี้เราไม่รู้ อันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ยาที่เราไปซื้อที่ร้านขายยามาเนาะ อันนี้มีตามร้านขายยาของประเทศสวีเดนนะคะ ก็ลองลองดูตามอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้สั่งมาจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ เขาสั่งมาจากประเทศฟินแลนด์นะคะ ไมเกรนช่วยได้ดีค่ะ แล้วก็เจ็บปวด เส้นเอ็นตามร่างกาย แล้วก็เป็นหวัด เราถึงว่าเราก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่มียาแก้หวัดประเทศนี้ ก็เราไม่รู้ไงนี่เราเพิ่งมาอ่านนี่ เพิ่งมาอ่านเจอตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงนี้คือ เป็นหวัดตรงนี้ พวกนี้ก็คือเจ็บปวด พวกนี้เจ็บปวดเขาเรียกอะไรที่มันเป็นมานานแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะ นี่ พอเราทำงานหนัก เราถึงได้ปวด ถ้าคนปกติเขาคงจะไม่ปวดมากขนาดนั้น แต่เราก็ปวดเยอะก็ ดีใจที่ได้เจอยาตัวนี้นะคะ แต่เราไม่ได้กินทุกวันนะ เรากินเฉพาะที่เราเป็น นะคะ ลองไปหาดูนะคะ เรากินเฉพาะที่เราปวดนะคะ พอเราหายเราก็จะไม่กินนะคะ เราไม่ได้กินประจำ เราจะกินเฉพาะที่เราเป็น ตอนที่เราปวดเส้นประสาท ลงมาที่หัวไหล่เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ปวดมากค่ะ แล้วเราก็กินตัวนี้รวมกับไปนวด คู่กัน ก็ตอนนี้เราหายเป็นปกตินะคะ แต่ยาตัวนี้เราต้องมีประจำบ้าน แต่มันซื้อง่ายเพราะว่าเราซื้อจากร้านขายยาที่ประเทศสวีเดนเนาะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ลองหาดูนะคะ ที่เมืองไทยอาจจะมีก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ ก็ลองดูนะคะ ตามร้านขายยานะคะ อันนี้ เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมจริงๆค่ะ ถึงมาบอกเล่ากันนะคะ บอกต่อกันค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณ มากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ให้ดูชื่ออีกรอบนะคะ ขอบคุณค่ะ